สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง sutinan แบ่งปันความรู้นะครับวันนี้ก็จะมาตอบคำถามพี่ในช่องนะครับถามมาใน TikTok นะครับต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่ให้ความสนใจนะครับแล้วก็พิมพ์คำถามมาพูดคุยนะครับกันในช่องนะครับก็วันนี้นะครับพี่เขาถามมาว่าสอบถามหน่อยค่ะเป็นวัณโรคปอดมา2เดือนแล้วอาการ มีอาการปวดเมื่อยตามตัวค่อนข้างรุนแรงถึงขั้นเดินไม่ไหวไปหาหมอมาแล้วหมอบอกว่า ไม่ได้เป็นอะไรรอให้หายเองนะครับแล้วพี่ท่านนี้ก็พิมพ์มาจะหายตอนประมาณกี่เดือนนะครับก็ต้องตอบก่อนเลยนะครับว่าอาการข้างเคียงอาการที่เกิดขึ้นหลังจากที่คนไข้ทานยานะครับจะแบ่งเป็น2กลุ่มนะครับก็คือกลุ่มอาการผลข้างเคียงที่ไม่รุนแรงกับผลข้างเคียงที่รุนแรงนะครับการที่พี่นะครับแจ้งกับแพทย์ที่โรงพยาบาลแล้วเนาะว่ามีอาการแบบนี้นะครับแพทย์เขาก็จะประเมินนะครับเข้าข่ายเกณฑ์ผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันเลยว่ามีผลข้างเคียงอะไรบ้างที่เป็นรุนแรงและไม่รุนแรงนะครับ ในส่วนนี้นะครับของพี่นะครับจะเป็นอยู่ในส่วนของผลข้างเคียงที่ไม่รุนแรงนะครับก็จะมีอาการเบื่ออาหารคลื่นไส้อาเจียนปวดท้องปวดข้อนะครับแล้วก็มีชาปลายมือปลายเท้าง่วงหรือมีอาการคล้ายไข้หวัดนะครับกรณีที่ปวดเมื่อยตามตัวนะครับต้องแยกออกอีกอย่างหนึ่งว่าคนไข้เนี่ยมีการทำกิจกรรมเพิ่มเติมไหมเช่นยกของหนักหรือว่าทำกิจกรรมอะไรเกี่ยวกับกล้ามเนื้อจึงทำให้เกิดอาการปวดเมื่อยอันนี้ก็ต้องแยกนะครับหรือถ้าเป็นอาการที่เกิดขึ้นจากยาจริงๆอันนี้ก็สามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ได้นะครับเพื่อรับยานะครับในส่วนของยากลุ่มที่จะลดอาการปวดคลายกล้ามเนื้อนะครับถ้าคนไข้ สมมุติรอไปแล้วอาการไม่ดีขึ้นแจ้งเจ้าหน้าที่ได้นะครับขอรับยาเพิ่มเติมไม่ต้องกลัวนะครับว่าแพทย์เขาจะไม่ให้นู่นนี่นั่นนะครับแจ้งอาการเขาได้นะครับหรือเจ้าหน้าที่สาธารณสุขในพื้นที่ก็สามารถแจ้งได้นะครับในส่วนนี้นะครับขอเพิ่มเติมให้กับอาการที่ไม่อาการที่รุนแรงนะครับที่คนไข้จะต้องสังเกตแล้วต้องรีบไปพบแพทย์ทันทีถ้ามีอาการพวกนี้นะครับก็จะมีผื่นที่ผิวหนังหูหนวกเวียนศีรษะนะครับหรือว่าเกิดอาการดีซ่านตับอักเสบนะครับอันนี้ก็จะเป็นผล จากการที่เราเจาะเลือดหรือว่าแพทย์จะแจ้งเราเองนะครับ มีอาการสับสนมึนงงมองภาพผิดเบอร์ไม่ชัดเจนนะครับอันนี้เน้นเลยนะครับเวลาที่เจ้าหน้าที่โทรสอบถามอาการคนไข้หลังจากที่กินยาครับเขาก็จะถามว่ามีอาการตาผ้ามัวไหมนะครับถ้าเริ่มมีอาการตาผ้ามัวหลังจากที่กินยานะครับอันนี้ต้องรีบแจ้งทันทีเพราะว่ายาที่กินมีผลต่อการมองเห็นนะครับถ้าเกิดผลข้างเคียงต้องแจ้งทันทีนะครับเน้นต้องแจ้งทันทีห้ามปล่อยไว้เด็ดขาดนะครับ แล้วอาการต่อมาที่ต้องระวังนะครับก็คือผื่นขึ้นช็อกนะครับแล้วก็ไตวายเฉียบพลันนะครับหรือปัสสาวะออกน้อยลงนะครับมีอาการไตวายอันนี้นะครับเวลาที่เจ้าหน้าที่โทรสอบถามนะครับก็จะมีการโทรสอบถามว่าคนไข้เนี่ยกินยาแล้วปัสสาวะเป็นสีอะไรนะครับถ้าคนไข้ตอบว่าปัสสาวะเป็นสีส้มแดงอิฐอันนี้ก็คือถือว่าคนไข้เนี่ยยังกินยาอย่างต่อเนื่องนะครับเนื่องจากว่าก็ยังมีตัวยาหรือว่าสีของยาครับออกมาทางปัสสาวะอยู่นะครับอันนี้ก็ต้องเฝ้าระวังนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถ้าพี่นะครับมีอาการเนาะ คือปวดเมื่อยตามตัวเนี่ยแจ้งเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ได้เลยนะครับแล้วกี่เดือนจะหายถ้าเป็นผลข้างเคียงของยานะครับก็จะเป็นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะหยุดกินยาหรือรักษาครบนะครับอาการต่างๆก็จะค่อยๆดีขึ้นนะครับถ้าพี่เป็นวัณโรคปอดแล้วมีการกินยาอย่างต่อเนื่องนะครับ6เดือนกินทุกๆวันเลยนะครับการรักษาจะใช้ระยะเวลาแค่6เดือนนะครับก็ อาการพวกนี้ก็จะค่อยๆหายไปหลังจากที่รักษาครบแล้วหรือหลังจากที่การตรวจผลเสมหะในเดือนสุดท้ายครับไม่พบเชื้อแล้วอันนี้ก็จะถือว่าหายนะครับแต่ก็จะต้องมีการติดตามหลังจากที่รักษาหายแล้วประมาณ6เดือนให้หลังนะครับ1ปีให้หลังหรือว่า2ปีให้หลังก็ต้องมีการติดตามนะครับเนื่องจากว่าหลังจากที่เราหายแล้วครับมีโอกาสที่จะได้รับเชื้อมาใหม่แล้วก็ป่วยใหม่ได้อีกนะครับก็จะเป็นวนลูปแบบนี้ถ้าเรา จัดสิ่งแวดล้อมหรือเข้าไปอยู่ในบริเวณที่มีคนป่วยเยอะๆอีกรอบนึงอย่างเงี้ยครับถ้าข้อมูลนี้เป็นประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วถ้าใครมีข้อสงสัยก็สามารถพิมพ์สอบถามนะครับเข้ามาในช่องหรือว่าในช่องทางการติดต่ออื่นๆนะครับจะเป็น เขาเรียกยังไงอ่ะเราอยากมาตอบคำถามให้กับทุกๆคนนะครับเพื่อที่จะเป็นแบบ ช่องทางนึงเนาะให้เราได้พูดคุยกันนะครับเพราะว่า บางท่านนะครับก็ไม่กล้าสอบถามเจ้าหน้าที่ที่ รับการตรวจในโรงพยาบาลเนาะนี่ก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับที่เราจะสามารถพูดคุยกันได้นะครับถ้าคำถามไหนนะครับที่ยากเกินไปนะครับเราตอบไม่ได้เราก็จะไปหาค้นหาสอบถามผู้รู้นะครับเพื่อมาตอบให้นะครับถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ